สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาไหว้ มาสักการะหลวงพ่อโตนะครับ ที่วิหารหลวงพ่อโต ตั้งอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ทางไปถ้าเราไปกรุงเทพก็อยู่ขวามือนะครับ ก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อโตนะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดก็มากับเพื่อนๆนักปฏิบัติธรรมนะครับ ก็มาหลาย หลายชีวิตอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในเลยครับ เพื่อไปสักการะหลวงพ่อโตนะครับ ครับเชิญเลยครับ ตามช่างเบิร์ดมาได้เลยครับผม
หลายปีแล้วนะ ถ้าแม่นมาสองเที่ย
ดูก่อนนะคะ
ว่าเอามานี่มาติดขา ไม่ดอกไม้ เอาไปติดแก้ปวดขา
เพิ่นไม่ได้มาไหว้
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ตกหลาย
เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้นะคะ
ที่ที่บ่เป็นจังซี่เด้อ
เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้บ่
ตอนนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ สิบหกนาฬิกาขึ้นรถนะครับ เดินทางหนึ่งชั่วโมง
เอาอันไหน เอาแค่อันไหนโอ้ตารางอ่ะบ่
ให้เห็นโน่นเลย มาแต่ละรอบ
อาจารย์เกสรอาจารย์พิสารอาจารย์ บุญวาน
แม่เห็นอาจารย์
อาจารย์ลำไพพัฒน์
นะคะ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะท่านใดจะร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟค่ะทำบุญตามศรัทธานะคะ ปัจจัยใส่ตู้ได้เลยนะคะ หากท่านร่วมบุญสองร้อยบาทค่ะเรามีลอตเตอรี่แจกให้ท่านหนึ่งใบนะคะ
พ่อคุณแม่นะคะท่านใดที่ได้ถนนกลับบ้านได้ตรงนี้นะคะ
เชิญร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟค่ะทำบุญสองร้อยบาทนะคะ
มาร่วมรับใบบุญถนนบุญด้วยกันค่ะ
เรามีลอตเตอรี่มอบให้นะคะ รับโชคกับหลวงปู่โตนะคะวันที่
อนุโมทนาจ้าขอให้เดินทางโชคดีปลอดภัยทุกท่านค่ะนะคะ
หนึ่งสิงหาคมนี้
ท่านดีมีชัยท่านไปมีโชคนะคะ
ค่ะ
อย่ามาเจอกันใหม่เนาะ นะคะ
โอเคลูกโอเคโอเค
ร่วมบุญร่วมสร้างเจ้าค่ะคุณแม่เดินเลยตามสะดวกเลยค่ะจะทำบุญตรงี
โชคดีลูกโชคด
ไหนจุดไหนได้
ซื้อที่ดินกลับบ้านนะคะเขียนชื่อเขียนนามสกุล
คมนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะลอตเตอรี่เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
ถวายเท่ากับเลยค่ะ
เหลือประมาณสิบใบนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะท่านใดจะร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟบูรณะมหาวิหารนะคะ
แมนค่ะ เอากลับบ้านนี่ค่ะให้เด้อค่ะเด้อให้กลับบ้าน
ทำบุญสองร้อยบาทนะคะ เรามีลอตเตอรี่มอบให้หนึ่งใบนะคะ เรียนเชิญค่ะ กราบพระขอพรแล้วนะคะ ก่อนกลับแวะมารับโชคนะคะ
ใช่ จ้าใช่
ขอเชิญท่านร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟกับหลวงปู่โตนะคะทำบุญสองร้อยบาทค่ะ เรามีลอตเตอรี่มอบให้หนึ่งใบนะคะลอตเตอรี่เหลือไม่เยอะแล้วนะคะลุ้นโชคเสี่ยงโชคกับหลวงปู่โตก่อนนะคะขอเชิญค่ะ
ขอกราบนาบุญแม่สุดสงวนคุณพ่อบุญสม นิชโชติ อ๋อ โอ้
ค่ะเข้าออกทางเดิมนะคะเรียนเชิญนะคะ
คุณแม่เป็นคุณครูเนาะโอ้ลายมือจะวองงามไหม ได้ถวายที่ดินยี่สิบตารางวายี่สิบบาทอนุโมทนาสาธุจ้าสุขภาพดีแข็งแรงนะจ๊ะโชคดีมีชัยเดินทางปลอด
นะคะ และผ่านมานะคะก็มากราบนมัสการขอพรขอบารมีสมเด็จโตค่ะนะคะงานเสาร์อาทิตย์ก็มาร่วมทานด้านหน้าจอวังหลวงพ่อโตด้วยกันจ้า
โตแล้วนะคะ ท่านใดจะร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟบูรณะมหาวิหารขอเรียนเชิญนะคะทำบุญตามศรัทธานะคะ หากท่านร่วมบุญสองร้อยบาทค่ะ